ใครที่ต้องการใช้เงินแล้วก็อยากได้เงินด่วนเอาไปใช้ จริงๆแล้วสมัยนี้ก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย ในวันนี้จะเป็นสินเชื่อที่กู้เงินผ่านแอป ซึ่งในคลิปนี้จะพามาทำความรู้จักทำความเข้าใจ รวมถึงสอนขั้นตอนการสมัครผ่านแอปไปแบบพร้อมกัน อยากให้คุณเสียเวลาสมัครเพียง สาม นาที ซึ่งสามารถจะแนบเอกสารผ่านแอปได้เลย แต่อาจจะต้องมีการไปยืนยันตัวตนที่สาขานิดหน่อย ก็ถึงตรงนั้นก็ทำเวลาแล้วเนี่ยไม่เกิน สิบ นาทีก็เสร็จ กู้เงินเพื่อจะได้รับเงินด่วนกับแอปแนวใหม่ ที่รองรับโดยกระทรวงการคลัง ภายใต้ชื่อผู้ประกอบกิจการเงินด่วนทันใจจากบริษัทเพื่อนแท้เงินด่วนจำกัด ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาในเรื่องของเงิน อยากจะลองยื่นกู้ก็ทำได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะไปสาขา หรือว่าจะทำผ่านแอปพลิเคชันเงินด่วน ซึ่งในที่นี้จะขอแนะนำให้สมัครสินเชื่อผ่านแอปจะสะดวกมากกว่า แล้วก็รับผลการอนุมัติที่ไวกว่าด้วย เพื่อนแท้เงินด่วนจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีแต่สินเชื่อรถอย่างที่ใครเข้าใจ ในวันนี้เขามีสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วที่แบบไม่ต้องใช้คนค้ำ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนชื่นชอบ และในที่นี้ก็ขอพูดถึงสินเชื่อส่วนบุคคลละกัน โดยจะบอกถึงรายละเอียด รวมถึงวิธีการสมัครผ่านแอปแบบทุกขั้นตอนเลยด้วย การที่หลายคนเลือกเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี และก็เป็นทางออกที่ดีด้วย เพราะว่าจะได้รับเงินก้อนโต นำเงินนั้นไปใช้จ่ายใช้สอยได้แบบคล่องตัว ซึ่งในที่นี้เป็นลักษณะของสินเชื่อบุคคลธรรมดา วงเงินที่ให้เนี่ยสูงสุดถึง สามแสน บาท ใครๆก็สามารถสมัครได้แล้วก็เลือกผ่อนได้ ตั้งแต่ สี่ เดือนไปจนถึง ยี่สิบสี่ เดือน แล้วก็มีดอกเบี้ย เริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ไปจนถึง หนึ่งจุดหกห้า ต่อเดือน เราจะบอกว่าคิดแล้วก็ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี การสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลเพื่อนแท้เนี่ยทำได้ผ่านแอป ซึ่งจะใช้เวลาในการสมัครลงทะเบียนแล้วก็ทำสัญญา รวมทั้งรับเงินเนี่ยภายในไม่เกิน สามสิบ นาที การสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลผ่านแอปทำได้ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง คุณก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อนแท้เงินด่วนเข้ามา ซึ่งดาวน์โหลดผ่าน App Store หรือไม่ก็ Play Store ขอย้ำว่าห้ามดาวน์โหลดจากที่อื่น มันไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน จากนั้นเนี่ยคุณก็เข้าสู่ระบบด้วยการลงทะเบียน จะใช้อีเมลก็ได้ เบอร์โทร บัญชี Facebook คุณก็ตั้งรหัส PIN code ขึ้นมา หก ตัว และคุณก็เข้าสู่ระบบด้วย PIN code ที่คุณตั้งไว้ ขั้นตอนที่สองคุณก็กรอกรายละเอียดสินเชื่อส่วนบุคคล โดยเลือกอนุมัติหลักทรัพย์ลงไป ประเภทหลักทรัพย์ที่คุณมีซึ่งหมายความว่า คุณอาจจะใช้โฉนดที่ดิน คอนโด บ้านที่คุณผ่อนอยู่กับธนาคาร รถยนต์หรือไม่ก็รถมอเตอร์ไซค์ คุณก็กรอกรายละเอียดหลักทรัพย์ของคุณลงไปให้ครบ อัปโหลดรูปภาพข้อมูลหลักทรัพย์ของคุณลงไป ตรวจสอบข้อมูลให้มันถูกต้องแล้วก็ยืนยันการสมัคร และขั้นตอนที่สามก็จะเป็นการทำสัญญา แล้วก็รอรับเงิน ซึ่งในส่วนนี้คุณอาจจะต้องรอเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมา เพื่อแจ้งผลการอนุมัติใน สิบ นาที รวมทั้งก็อาจจะมีการนัดทำสัญญาสินเชื่อส่วนบุคคล โดยที่เจ้าหน้าที่จะมาหาคุณถึงบ้าน แล้วคุณก็รอรับเงินเข้าบัญชี คนที่มีภูมิลำเนาหรือว่าทำงานในจังหวัดที่มีสาขาของเพื่อนแท้อยู่ คุณสามารถจะติดต่อขอกู้เงินได้โดยการโทรศัพท์ไปก็ได้ โดยเขาเองเนี่ยมีถึง หก จังหวัด สี่สิบหก สาขาทั่วประเทศ ให้คุณโทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด เก้า แปด แปด